เงินรางวัล 100,000 บาท ไม่ต้องทำเทิร์นก็สามารถถอนได้เลยนะคะเพื่อนๆ
นูน่าหาทำ นูน่าหาทำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับนูน่าและสบาย777อีกแล้วนะคะวันนี้นูน่าก็มีกิจกรรมดีๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในเว็บสบาย777ของเรานะคะกับกิจกรรมฝากลุ้นหวยตัวนี้นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะมียอดฝากทุกๆ 3,000 บาทรับโบนัสมีสิทธิ์ทายหวยได้1ครั้งนะคะทายเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1นะคะเพื่อนๆสมาชิกไม่สามารถทายเลขเดิมซ้ำได้ในงวดเดียวกันนะคะและในงวดเดียวกันตัวเลข1ชุดสามารถทายได้สูงสุด10รายการเท่านั้นนะคะ ใน1งวดนะคะไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ในการทายผลนะ และการทายผลนะคะจะปิดทายผลทุกวันที่1และ16เวลา 14 นาฬิกาของทุกเดือนนะคะเมื่อปิดทายผลแล้วจำนวนสิทธิ์การทายผลที่ยังใช้ไม่หมดจะถูกยกเลิกทันทีนะคะดังนั้นเพื่อนๆใช้สิทธิ์กันให้หมดนะคะจ่ายรางวัลทุกวันที่1และวันที่16เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเงินรางวัล 100,000 บาทไม่ต้องทำเทิร์นก็สามารถถอนได้เลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเสี่ยงโชคกับโคมไฟแห่งความโชคดีกันดีกว่านะคะว่าวันนี้เราจะได้โชคได้ลาภจากโคมไฟหรือเปล่านะคะเปิดมาก็8วินเลยนะคะเพื่อนๆได้มาเท่าไหร่โอ้โหมาอีกแล้วนะคะต่อเนื่องยาวๆเลยนะ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้เรื่อยๆยาวๆเหมือนกันนะคะถ้าใครที่ชอบแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็สามารถเลือกเกมนี้มาเล่นได้นะคะเพื่อนๆย้ำอีกครั้งนะคะกิจกรรมนี้กำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะก็กดติดตามช่องนูน่าไว้เลยเดี๋ยวนูน่าจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นูน่าด้วยนะคะบ๊ายบาย